cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้
หากเห็นว่าคลิปหรือเนื้อหามีประโยชน์สามารถสนับสนุนโปรอ๋องได้โดยการสมัครด้วยรหัสแนะนำนี้หรือกดที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับโปรอ๋องเช่นเคยครับ ในคลิปวิดีโอนี้โปรอ๋องก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ Token Reward จาก Binance ที เอช นะครับซึ่งเขามีการแจกมาแล้วหลายครั้งครับ ซึ่งวันนี้โปรอ๋องก็จะมาอวดละกันว่าโปรอ๋องก็ได้รับ Token Reward จาก Binance ที เอช มาเหมือนกัน เงื่อนไขก็ง่ายๆครับ แค่เราเป็นผู้ใช้ Binance ที เอช ที่มีการ เค วาย ซี เรียบร้อยแล้ว และมีเหรียญ บี เอ็น บี อยู่จำนวนมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บี เอ็น บี ติด Wallet เอาไว้เสมอนะครับ เราก็จะมีโอกาสได้รับ Token Reward จาก Binance ที เอช ซึ่งตรงนี้ใครที่มีเหรียญ บี เอ็น บี มากก็จะยิ่งมีโอกาสได้รับ Token Reward มากครับ และจากการแจก Token Reward ที่ผ่านมาก็มีเหรียญที่ชื่อว่า NXPC นะครับ ซึ่งปอก็ใส่ บี เอ็น บี ไว้จำนวนนี้ใน Wallet ครับ หลังจากนั้น Binance ที เอช เนี่ย เมื่อจะทำการแจก Token Reward จะมีการทำ Snapshot ผู้ใช้ก่อนนะครับว่ามีใครบ้างที่อยู่ในเงื่อนไขถือ บี เอ็น บี ไว้ใน Wallet ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาจะ Snapshot และแจกเมื่อไหร่ ดังนั้นเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมใส่เอาไว้ใน Wallet รอไว้ได้เลยครับ หลังจากที่ Snapshot แล้วนะครับ ก็จะมีการแจกเหรียญให้กับผู้ที่มีสิทธิ์นั่นเอง จากที่เห็นในภาพนี้ปอก็ได้เหรียญ NXPC มาจำนวนเท่านี้ก็ถือว่าไม่น้อยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยปอก็ได้รับ Token Reward เป็นประจำ ซึ่งเขาก็แจกมาแล้วหลายครั้งด้วยกันนะครับ เมื่อมีการ list คู่เหรียญเข้ามาใหม่ๆใน Binance ที เอช เนี่ยก็จะมีการแจกโทเค็นคู่เหรียญนั้นมาให้กับผู้ใช้ที่ถือ บี เอ็น บี เพื่อรับ Token Reward นั่นเอง ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วพบกับปองได้ใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ